สวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผม APeRLIS นะครับ วันนี้ผมก็จะมา cast เกมนะครับ F เอ้ย เฮ้ย กูพูดเหี้ยอะไรเนี่ย Resident Evil โฟร์ นะครับ แหม วันนี้ ชัดถอย ชัดขมำเลยกันดีที <laughs> ชัดถอยชัดขมำโอเค ชัดถอย ชัดขมำ อ่าลองอบอบ ลีออนก็อบ เอ้ย เอ้ยทำไมทางกูไม่ร้องอะ กูวันนี้กู fail แล้วอุ้ยโหวันนี้กู fail เยอะเหลือเกิน เอ้ยอุ้ยอ่ะ ไปอย่ามายุ่งกูไป ไป ทำตัวอย่างงี้ไม่ต้องมายุ่งกูแบะ ไปแบะ เด็ดอ่ะ reload อีกนี้ก็ไม่ได้ เอ้ยเอ้ยไม่กล้า reload ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว snipe แม่ง ว้า มีระเบิดแฟลชอยู่แต่ไม่ค่อยอยากใช้ อ้าวทำไมมัน lag อือ มัน lag เหลือเกินอ้าวหายแล้ว อะไรของมึงเนี่ยอ้าวอ๋อเหรออ้าว เหี้ยอะไรเนี่ยโอเคหายแล้ว โอเคหายแล้วก็อ่า อืมห้าพัน ใช้ได้ปะเดี๋ยวค่อยใช้ดีกว่า เอ้า กูนึก spacebar โอ้มัน slow motion อีกแล้วเป็นอะไรของมันเนี่ย เคยหายแล้ว <laughs> เป็นอะไรของมันวะเนี่ยเฮ้ย โอเค โอเคหลวมโอเคหลวมนะหลวม กูไม่เอาละครับพอละพอ กูรู้สึกว่ากูติดนะครับพอละกูดูคลิปเก่าๆของกูเนี่ย โอเคนะหลวม ชิบหายแล้วนะหลวมมันอยู่บนนะหลวม อือ <laughs> มีการปีนขึ้นบันไดไปเตะด้วยอุ้ย เฮ้ย อย่าพูดงี้กูเฮ้ย อ่ายัง drop ก็ยังดีนะ ดีกว่าไม่ drop เหี้ยอะไรเลยอุตส่าห์ปีนขึ้นมาเพื่อเตะมึงคนเดียว อุตส่าห์ปีนขึ้นมาเพื่อเตะหน้ามึง แล้วก็ตกตะลึง ไม่ได้เห็นตำลึงทุย ไม่เกี่ยว จึง อ่า ทำไมไม่หมุนต่อไปวะมันก็แค่ตกออกมาก็หมุนต่อไปดิเออมายุ่งอะไรกับกับกูล่ะก็ตกก็ อืมกู fail fail กู fail เยอะมากเนี่ยกูพูดได้ fail มาก ทำไมนี้กูรู้สึกว่ากู fail มากเลย โอเค จิ๊บ เฮ้ย เยี่ยม อ่ะ อ๋อมีนี่ว่ะเอา เอาไงเดี๋ยวเนี่ย เอาจริงเหรอเนี่ยเอ้า อุ้ยปลาไม่ผิดด้วยโอ้โหดูว่าปลาผิดแล้วพระเจ้า อ้าวมันหายไปไหนกันหมดวะแล้วศพไม่มีอยู่อยู่ให้กูเลยเอา เอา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  เฮ้ยเฮ้ยข้างหลัง แม่ไอ้ไอ้นี่มัน ไฟร่วมไฟลุกไอ้ไฟไฟลุกกูเฟลจริงนะเนี่ยวันนี้ ไม่ได้โม กูไม่ได้โมแล้วแหละคนแม่งก็เห็นอยู่ โนโซโลมอ่ะ ทำไมกูรู้สึกมัน fail fail หยุดแม่ง นะนะจะ slow จะ slow ไม่ไม่ต้องอ่ะ ไม่ต้องอ่ะไม่ใช่ slow ไปไปเออ slow เพื่ออะไรเออไปไป โอเค โอเค แล้วกูก็ติดสองคำนะไอ้นะครับกับเคเนี่ย เคเคเค โอเคมันจะเป็นเมะแล้วนะเมะเมะเมะ เดือดตุ้ย เมะเมะ อ๋ออ๋ออ๋อ ไม่ทำไมตอนนี้กูรู้สึกว่าคอมกูมันงงเฮียเลยเอาต้นตีนส้นตีนจัดหน้าได้หน่อยงง เอ้าแล้วกูจะไปกด อี เอส ซี ด้วยอืม กูจะกดทำไมวะเนี่ยโอ้ตายละ slow motion มึง slow motion เยอะเหลือเกินอะ โอเค เป็นเฮียอะไรเนี่ย เรียกว่าตัวเป็นคืนไม่ได้เป็นเฮียนะ อืม นี่ก็เจอกับไอ้พ่อค้า พ่อค้าพ่อค้าเออเจอพ่อค้าเออใช่ใช่เออ กูบอกแล้ววันนี้กูเฟลทั้งวันอะ ไม่มีเหี้ยอะไรจะเล่น เข้าใจเข้าใจกูบ้างดิไม่มีเหี้ยอะไรเล่น อยู่เขาอ่ะ slow อีกแล้ว แน่คนนี้ไม่หายด้วย โอเคหายละ แหมมากงมาเกียน
Got a selection of good things on set.
ไม่ดี
What are you selling?
รู้สึกว่าจะ slow ช่างแม่งตอนนี้สโลอ่ะ ไม่มีอะไรขายเลยโอ้ slow หนัก slow หนัก
What are you buying?
อัพ shotgun บ้างก็ได้วะเอ้ยอะไรไม่อัพเยอะนะไอ้ shotgun ไม่ได้อัพเยอะเลย กูว่า reload speed อะ
Is that all, stranger?
เรา reload เสียวเสียว
Thank you.
เสียวเลยอะอีกนิดเดียวจะแตกแล้วทุย Fire power ยิงแรงกูว่าก็แรงอะนะเฮ้ยแต่ว่าเราสู้กับบอส
Is that all, stranger?
อื มเอาไปเลยโอ้โหจนเลยลีออนเอ้ย
Thank you.
เอ้ยเดี๋ยวเออกูจะ save ทำไมวะตอนแรกเดี๋ยวกูก็ต้องอันนั้นอยู่ดีอะกูต้องซื้อของแล้วกูก็ต้อง เออกูโอ้โหอะไรกูเนี่ย ใส่กูจะเบลอ เบลอเบลอทุย อืม อืม slow slow หาพ่อง โอเค slow หาพ่อ พ่ออยู่ไหน อะไรเด็กชายแล้วอะไรโอชิโนะเฮียอะไรที่ตามหาพ่อ เนี่ยอันนี้ใครใครด่าหาพ่องเออกูหาพ่อ จุ้ยเออวันนี้น้ำลายกูระปากแน่นอนเลย เล็งอะไรวะเฮ้ย อืมกูเอาอีกแล้ว slow อีกแล้ว อ่าหา slow มาเป็นจังหวะเลย อ่า slow
¡Rápido! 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 ¡Usa los músculos!
อ๋อคาปูชิโน่คาปูชิโน่คาปูชิโน่ออกมาเร็วออกมาเร็วเด็กเด็ก ไม่มีไม่หมดละละนี่มันลาเต้ลาเต้ เออ เย็ดปะเย็ดเย็ดปะเย็ดปะเย็ดปะ ไม่เย็ดหรอกไอ้เหี้ยตัวใหญ่ขนาดนี้ เย็ดได้ก็ดีดิอ่ะโธ่ถ้ามันสวยหน่อยเซ็กซี่หน่อย นมใหญ่วันนี้หน่อยว่าเนี่ยก็ก็ใหญ่วะ เสียงดีเลย โอเคหายดีเลยแล้ว เออ เออตุ่ม เฮ้ยทำไมเสียงมันดีเลยวะ โอเคหายดีเลยแล้ว ตอนนี้กูไล่เก็บของอย่างเดียว ไล่เก็บของคือแบบไปไปเก็บของไม่ใช่ ไม่ใช่ไล่แบบนั้น เฮ้ยแล้วนี่ยังไงยังไง แล้วกูทำยังไงเนี่ยกูหลบทันไหม กูเชื่อว่ากูหลบทันมาเลยไอ้หนู กูเชื่อว่ากูหลบทันนี่หลบทัน <laughs> หล่อเลยโอ้ไม่น่าเชื่อว่า ไม่น่าเชื่อว่าแค่กูหลบทันกูหล่อขนาดนี้ ไอ้ควาย เกิดมาไม่น่าเป็นยักษ์เลยน่าจะเป็นควาย อ่ะอันนี้ก็หมาไอ หมาน้อยผู้น่ารักนะครับที่เราโชว์ตอนแรก มึงมีเรื่องพูดอะไรวะกูกูมัวแต่บ่นไม่ได้ฟังว่ะ ไอ้เหี้ยนี่อยากเก็บไปเลี้ยงใช่ไหมไม่ให้หรอกไอ้สัตว์ จะเอากลับอเมริกากูจะเอากลับอเมริกา เฮ้ยไปไกลไปไปจะเอากลับอเมริกา ไอ้ยักษ์เวน ไปไปไกลสตีน ไปไกลสตีนไปไปไกลสตีนไปไกลสตีนไป ไอ้เหี้ยไปไกลสตีนไป ไปไกลสตีน อ่าตรงนี้เลยนะที่ไอ้ชนสิทธิ์เอ้ยปรสิตมันออก <laughs> ชนสิทธิ์ชื่อเพื่อนกูอีก อ่าคลาบเลยตรงนี้ฟันสินะเฮ้ย เอ้าไอ้เหี้ยเอ้า เออโอ้ เอ้าไอ้เหี้ย อะไรของมึงวะเฮ้ย อ้าวไอ้เหี้ยเข้าไปเลย มึงยัดเข้าไปเลย แม่โหดโหด ไอ้เหี้ยเอาแล้วกูกูลืมใช้ กูตีนนะกูแค่กดลืมกด X แค่นั้น กูไม่รู้ว่าปุ่มเหี้ยจะไปรู้ไหมเรากูถนัดแต่เวอร์ชัน ที่มัน port ลงอ่ะ ที่มัน port แบบกากๆอ่ะอันเก่าอ่ะกูถนัดแค่นั้นเอ้ากูรู้แต่แค่กด enter เอ้า มึงคอมมึงอย่า combo ดิ combo โอ้โหโชคดีโชคดีกูผสมไปนะ ถ้ากูถ้ากูไม่ผสมนะ กูไม่ผสมกูอยู่ได้ โอเคเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว อ่ะอ่ะ มึงเสกกูแหละอ่ะ มันเปลี่ยนปุ่มหมดละ หวังว่าคงไม่ทรยศกูนะเอ้ยไม่เปลี่ยน โอเคมันไม่ทรยศเว้ย แม่ ซื่อเสียดจริงๆซื่อเสียดซื่อเสียด ดีกับเหี้ย ซื่อเสียดมันซื่อเสียดมากครับ มันน่าจะมีแบบเติมกระสุนไปได้เดินไปด้วยว่ะไอ้เหี้ยภาคนี้แม่งไม่มี ภาคหกมี ภาคหกเล่นจบแล้วแต่ขี้เกียจแคสไม่มี มีคนตอนนั้นมีคนมาเล่นด้วย แต่ กูเขาก็ไปแล้ว เขาไปใช้ชีวิตจนแล้ว ไอ้เหี้ย delay มั้ยเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ delay slow หาละไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเอา fire มาใช้ดิ fire fire นี่มี fire ทั้งสองอัน fire fire เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย เอา fire ไป fire อือ fire เอา fire ไม่เป็นเหี้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห อย่า combo นะเว้ยเอออย่าคอมโอเค มึงก็อย่างนี้ตลอดอะ ไอ้เหี้ยนี่เมื่อไหร่จะตายวะเนี่ย ต้องรอชักเลยนะ ชักเร็วชัก ชักช้าว่ะ กูไม่ชักเร็วนี้อุ้ยโอ้ย เก็บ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  ได้เยอะได้เยอะ อีกแล้วอีกแล้วเอาอีกแล้ว อุ้ยไม่โดน วาย กากเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาไงเนี่ย เยี่ยม เยี่ยมเลย Clash เยี่ยมเลย Clash จริงๆมันมีแบบแบบยิงเอาก็ได้แต่กูไม่เอาขี้เกียจ ขี้เกียจยิงเข้าใจปะเปลืองกระสุนอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้เดี๋ยวก็ตายเลย ไปไกล เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าดิ อย่าเดี๋ยวค่อย เออเออ ไปไกล ไปกันตีนเลย ก็ตีนกูมีนิดเดียวตังค์ไอ้เหี้ยนี่เป็นสิบกิโลอุ้ย ต่อยอะไรต่อยอะไรมึง ต้องไม่อิงตูด เมื่อกี้สวนตูดอ๋อกำเนี่ยเมื่อกี้มันเป็นกรรมวิธีสวนตูด โอเคเลือดเยอะ หลอดก็เพิ่มขึ้น หมาไม่โหดอ่ะต้องหลบไปลีออนอีกไอ้เหี้ยหมามึง นี่มันการเปรียบเทียบว่าหมามันเก่งกว่าลีออนไอ้เหี้ยก็ดูถูกอ่ะ เฮ้ยกดผิดกดผิดโอ้โหเมื่อกี้เกือบไม่ทัน ถ้ารู้ไหมถ้าไม่ทันเมื่อกี้จะเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยตายแล้วเฮ้ยตายแล้วเฮ้ย เฮ้ยมันไปเจอพุทธเจ้าแล้ว พุทธเจ้าอยู่ไหนพระพุทธเจ้า ไอ้นี่มันนับถือพุทธหรือมันนับถือคริสต์วะเฮ้ยกูว่าคริสต์นะ เออพระเยซู ก็เปลี่ยนทันเว้ยอ่า ก็กูตอนนี้พอไอ้เหี้ยนี่ตายมันบังเอิญบังเอิญ บังเอิญมาก แม่งโคตรบังเอิญอะดูดิ พอเสร็จปุ๊บแม่งเปิดเลย <laughs> บังเอิญบังเอิญบังเอิญ บังเอิญ ไปดูครับดูตรงนี้ฝนตกตรงนี้ไม่ฝนตกเอ้ยอาจจะอาจจะเป็นไปได้ฝนตกไปทั่วฟ้าอ่าเข้าใจไหม แบบหลังโรงเรียนแบบสนามฟุตบอลเนี่ยในโรงเรียนนะสนามฟุตบอลฝนตก แต่พอในตรงแถวอาคารเรียนแม่งไม่ตก แต่กูจำได้ว่าต้องมีหมาใช่ไหม เฮ้ยงูโอ้หนูว่างู อ่า อ่ะ สรุปแค่นี้ จำได้ว่ามีหมากูจำได้แค่นี้ ไม่รู้อะ มีหมากูจำได้อะอย่ามาหลอกกู เตรียมลูกซองไว้เลย อย่างนี้กูเติมกระสุนรอเลย ไรเฟิลอะ อย่างนี้กูถือ shotgun รอเลย กูถือรอเลย เอาดิกูถือรอเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นไงมันมาแล้ว พูดไม่ทันขาดคำโอ้โหสามตัว สามตัว สามตัว เอ้าทำไมมันตายง่ายวะ จริงๆมันก็ไม่ยากมันก็ไม่มันก็ไม่ยากหรอกแค่มันวิ่งเร็วเอ้ยเอ้ย ก็ไม่ใช่นี่หว่า อ๋อลาต้นไม้ มันจะสโลว์ไปทางไหนเนี่ยเฮ้ย กูก็รำคาญเหมือนกันนะเว้ย It won't open กูมีแล้ว นี่อ่า เข้าไปสิ เฮ้ยเมื่อกี้มันเห็นกระสุนใช่ปะวะไม่ใช่ นี่กูมองยังไงของกูเนี่ย เฮ้ยกูจะ เช็คเช็คมันเช็คเช็ค เช็คอะไรได้ล่ะเฮ้ย ไม่มีแล้วเนาะ มีปะวะ ต้องมีดิมันไม่ได้หรอก ต้องมี มีแน่นอนครับ คุณผู้ชมครับมันมี คุย อืม อันนี้ กูก็นึกว่าบันไดนะเฮ้ย ทำไมคุณหลอกดาวอย่างเงี้ย หลอกนึกกันไปนะทุย แล้วกูขึ้นยังไงเนี่ย กูจำได้ว่ากูต้องขึ้น ลง ขึ้นลงขึ้นลงเข้าออกเข้าออกเข้าออก ออกเข้าเข้าออก ท้องเลย <laughs> โอเคพูดอย่างนี้ท้องเลย นี่มันไปยังไงเนี่ย อ๋อนี่นี่เอออ๋อโธ่ อืมเห็นไหมเห็นไหมโธ่บอกแล้วไม่เชื่อ พูดนี่เกินน้ำลายเป็นลิตรเลย เอ้า อะไรของมึงวะเนี่ย กูก็เริ่มงงอะไอ้เหี้ย ตัวนี้แก้ปริศนาแสงสีเสียง จำได้เดี๋ยวกูกูลืมว่ะ มันต้องไงนะอย่างนี้ป่าวะ พี่รู้อะไอ้กรีนอะ มาทางนี้ อย่างนี้แน่นอน เฮ้ย เออพี่กูกดแบ็คก็ได้เลยแล้วบลูเนี่ย ได้แบบนี้ลองดู come by อ่ะ <laughs> เละเลยไอ้สัส แต่ที่รู้กรีนอะถูกแล้วเหลือแต่เลส เลดนี่มันน่าจะ กูอะกูรู้ละเลดอะ เดี๋ยวนะ เนี่ยแหละเนี่ยแหละเลดเลดถูกแล้วเหลือ B อ๋อ B B รู้แล้ว อ่ะแน่นอนลองดู เวียปิ้งมา เนี่ยมันก็อย่างเงี้ยง่ายๆคนฉลาดอ่ะเออ อันนี้อันนี้ไม่กลืนน้ำลายนะ พูดจริงเว้ยเออ พูดจริงเว้ย อันนี้ก็เจออี อีเห็ดสดนะครับ <laughs> จะเรียกมันว่าอะไรดีมันสร้างความก่อกวนอะไม่
Ashley.
Don't come!
ชอบเลย อย่าเข้ามานะเออนะนะ
Hey,
เริ่มเริ่มมาก็สร้างความก่อกวนแล้ว
take it easy.
No! Get away!
Calm down. Everything's going to be just fine.
กูว่าแล้ว slow motion
My name's Leon. I'm under the president's order to rescue you.
What? My father?
That's right. And I have to get you out of here. Now come with me.
Slow มึง ไอ้เหี้ยนี่กู cast ใหม่หรืออะไรดีวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยอันอันนี้อย่ากดอย่ากด
It's Leon.
นี่คือลีออน
I've succeeded in extricating my subject.
ฉันอ่าเขาอะไรแล้ว
Good work, Leon. I'll send a chopper over right away.
เออฉันที่มาแล้วลีออนตอนนี้ฉันจะส่ง
Where's the extraction point?
เฮลิคอปเตอร์ไปนะ
There's another trail that you can take to get out of the village.
ที่ไหนเลย ที่สัก แห่งอ๋อสักแห่ง
The chopper will pick you up beyond there.
สักแห่งกูจะรู้ปะล่ะ
Got it. I'm on my way.
โอเคฉันจะฉันจะจะไปจะไปโอเคฉันอยู่ในเส้นทางโอเค I'm on my way นะ มึงเจอ อี เอส ลีก็ยังไม่เลิก slow อีกนะเนี่ย อ๋อคือแบบเสียใจแบบไม่น่าเจอเลยตอนแรกดีใจดีกูได้เงินแน่นอนเป็นอะไรที่ดีให้กูแน่นอน พอกลับไปโอ้ยเฮ้ยกูไม่มาแล้ว กูเจออีนี่กูฆ่าตัวตายดีกว่าแต่ตายไม่ได้เลยเสียศักดิ์ศรี เจ้าหน้าที่ระดับอเมริกาชินะเว้ย ผู้สนิทของประธานาธิบดีเลยนะเว้ย ตรงนี้ก็ เนี่ยดูดิถ้าเราลงเงี้ยถ้าสมมติเดินไปดูต้องมาแคช ทุยไม่ใช่หนังโป๊ กูรู้สึกว่าตอนนี้เลือดเลือดกูเหลือน้อยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยผสม แต่ออกไปก็เจอไอ้ไอ้พวกเฮียนอะ
I'll take the girl.
Who are you?
มึงเป็น ใคร
If you must know, my name is Osmund Saddler,
มึงไม่ต้องรู้ตอนนี้เลย ฉันชื่อ
the master of this fine
อะไรสัตว์เลอสัตว์เลอ
religious community.
What do you want?
To demonstrate to the whole world our astounding power, of course.
ต้องการที่อะไร ดูดูเหมือนคนแบบ
No longer will the United States think they can police the world forever.
แบบ แบบ อ๋อ โอ้ไม่ใช่หื่นนะแบบ
So
แบบโอ้เพ้อฝันนู่นเพ้อฝันนี่
we kidnap the president's daughter
ดูคนแบบเพ้อฝัน ปัญญาอ่อน
in order to give her our power
<laughs> ไม่ได้ด่านะก็ก็ มันเหมือนจริงอะ
and then send her back.
เพ้อฝันปัญญาอ่อน
No.
อ๋ออ๋ออ๋อไอ้
Leon, I think they shot something in my neck.
What did you do to her?
มึงทำอะไร กับเธอ
We just planted her a little gift. Oh, there's going to be one hell of a party when she returns home to her loving father. <laughs> But before that, I thought I might bargain with the president for some donation. Believe it or not, it takes quite a lot of money to keep this church
ภาพมันก็ ช้าเลย
up and running.
Faith and money will lead you nowhere.
นี่บอกไว้ก่อนนะคือผมไม่ได้ตัดต่อมั่วนะ
Oh, I believe I forgot to tell you that we gave you the same gift.
มันเป็นอย่าง นี้นะ เออ เดี๋ยวคนมาด่าว่า โหมึงจัดเสียง ยังไงวะเฮ้ย
When I was unconscious.
คลิปมันก็มีคลิปเดียวให้กูจัดยังไงล่ะเฮ้ย
Oh, I truly hope you like our small but special contributions.
อะไรของมึงเนี่ย
When the eggs hatch, you will become my puppets. Involuntarily, you'll do as I say. I'll have total control over your minds.
แล้วมึงจาก cutscene อะกูกูกู เริ่มกูเริ่มมึนกับไอ้ cutscene เนี่ย
Don't you think this is a revolutionary way to promulgate one's faith?
Sounds more like an alien invasion if you ask me.
อ่ะอ่ะตอนนี้จำได้มีพวกหน้าไม้ใช่ไหมแล้วก็โดดออกมาจากกระจก
<sighs> You okay?
Uh, Leon, what's gonna happen to us?
เงียบ
Don't worry.
พิวพิว
We got into this mess, we can get out of it.
อืม ทำไมเสียงมันหนืดเนอะเออเออกูขอร้องเถอะมึงมึงมึงเร็วๆเถอะกูรำคาญกับไอ้ cutscene เนี่ยเนี่ยอ่ะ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 จบที่เกมเฮียเวนเวนจริงๆเว้ยอืมมีของให้เก็บไหมอ่ะมีของให้เก็บกูเก็บก่อนมีของให้เก็บกูเก็บก่อนมียายาก้ามีนะนี่กูเก็บไปเนี่ยมีที่ให้ save ไปละถามว่ามีที่ save ไหมก็ไม่มีเก็บเพื่ออืมก็ไม่มีอะไรมั้งเดี๋ยวดูก่อนจริงกูไม่ต้องเก็บไว้เลยโอเคไม่มีอะไรนะครับก็กบข้อก็ก็ขอจบกันแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ต้องจากลากันไปอีกแล้วนะครับก็เจอกันตอนหน้านะครับตอนหน้าลีออนแอชลีย์กับอาจจะได้มี baby มาด้วยนะครับโอเคครับก็ลาจากกันละนะโอเคครับสวัสดีสวีดัสสวัสดีครับผม